สวัสดีครับพี่ทุกคนครับวันนี้ผมยืนอยู่ที่จังหวัดลบบุรีบริเวณสี่แยกโคก้าต้นนะครับเดี๋ยวดูไปข้างหน้านะครับตรงนี้ผมยืนอยู่บริเวณสี่แยกโคก้าต้นนะครับผมตรงนี้ท่านสังเกตว่าตรงนี้ก็คือแม่น้าลบบุรีนะครับอยู่ตรงนี้นะครับวันนี้ไม่มีใครมาตกปลาเลยนะครับเนื่องจากน้าน้ามันฝนไม่ตกนะฮะน้ำลบบุรีนะครับแล้วผมก็เดินข้ามถนนมานะครับ จะทำเป็นพื้นนะครับฝนตกแบบนี้ก็ยังมีคนที่ทำงานอยู่ด้านล่างทำได้ครับแต่ว่าผมทำงานข้างบน,นทำไม่ได้เลยรอให้ฝนหายสักนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวงานตรงนี้จะสมบูรณ์สวยงามแน่ๆนะครับเพียงแต่ตอนนี้างานออก่อสร้างมันจะเป็นแบบนี้แหละครับ <S <S เพื่อที่จะให้ไม่มีผลกระทบกับการจราจารนะครับผมยืนโหลด โรลล่งลงมานะครับวันนี้ผมก็าอยากไปทางขวามือสุดเลยนะครับที่มาจากอำเภอแม่พระจังหวัดพระคนครศรีอยุธยานะครับตรงนี้คือสี่แยกโพก้าต้นที่การจราจรคับคัง่งมากๆนะช่วงนี้รถติดยาวเหยียบเป็นกิโลเลยครับบางทีเนี่ยที่มันก็ดูเละเทะตุต้มเป๊ะหน่อยนะครับมีหลุมมีอะไรต่างๆนี่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปจะเป็นอะไรที่ถาวร นี่ฮะตรงนี้เป็นสภาพงานก่อสร้างของสะพานข้ามคลองชลประทานที่สี่แยกโพ้าต้นนะครับตรงส่วนนี้เป็นทางขึ้นก็จะมีแรมซึ่งเดี๋ยวเขาต้องบดอัดใหม่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวคานานที่จะทำเป็นพื้นนะครับตรงนี้เป็นส่วนของคอสะพานนะครับที่จะต้องมีการบดอัดแล้วก็เชื่อมต่อให้สะพานตรงนี้มีความแข็งแรงครับตรงนี้ว่า transition นะครับ โชว์แชร์มากเลยนะครับตอนนี้ต้องยอมนะครับสองวันนี้เนี่ยเราจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับนี่เขาจะวัดลบบ,รบุรีนะนี่มีความน่าสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ถนนที่บริเวณสี่แยกโพก็ต้นเนี่ยครับผมเห็นเครบิบตรงนี้นะครับเหมือนกับเป็นวงเวียนนะผมเห็นเครบิบตรงนี้เหมือนกับเป็นวงเวียนนะครับกับตรงส่วนนี้ที่หายไปยังไม่ติดต่อนะครับผมมองภาพยังไม่ออกว่าวงเวียนวงนี้เนี่ยจะมีรัศมีถึงขนาดไหนนะครับวงเวียนวงนี้เนี่ยวิ่งมาจากสะพานข้ามแม่น้ำลบบุรีตรงนู้นนะครับแล้วก็มาเจอกับเครบิบตรงนี้เนี่ยแล้วถานที่ว่ารัสมีเนี่ยจะวนไปอยู่ตรงไหนนะผมเองก็ยังไม่ทราบว่า มันจะไปที่เสาต้นนู้นนะครับหรือว่ายังไงกันนะครับเดี๋ยวขอญาตให้มันเสร็จอีกทีนะครับเราจะมาติดตามผลงานว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นระเบ้าอีกตัวหนึ่งหรือไม่นะครับเคยคาดการเอาไว้นะครับโอเคครับพี่น้องครับตัวนี้ก็คือความก้าวหน้าของงานก่อสร้างบริเวณแยกโค้เก้าต้นนะครับโครงการขยายถนนทางในเมืองจังหวัดลบบุรีนะครับผมคุณค่าสภาพของน้ําที่ไหลลงมา ลงมาที่ท่อระบายน้ำเดนเนตไปตรงนี้นะครับโอ้โหมหากราบไปเลยนนะครับแล้วตรงนี้คือป้ายของกราฟิกแสดงโครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข306นะครับสายลิ้งเมืองลบบุรีตอนใต้ตอนสองนะครับตรงนี้คือภาพลักษณ์ของแยกบ่อเงินนะครับครับมาดูในส่วนของงานรีเทนนิ่งวอลล์นะครับกับตัวกัตเตอร์รางน้ำตรงนี้นะครับตัวรีเทนนิ่งวอลล์ตัวนี้ยังไม่สำเร็จ พอพอฝนตกออกมาเมก่อนนะครับเขาบดอัดไปแล้วล่ะฮะแต่มาเอิญเขาตรงนี้เหมือนกันครับกาสเตอร์น้ำไหลเข้าไปแล้วนะครับน้ำไหลเข้ากระเตอร์ไปแล้วนะรตรงนี้ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นของกลางการะเตอร์ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของรีเทนนิ่งวอล l นะครับก็มีการบดอัดไปสักพักนึงพอเอิญฝนต,ตกมาก็หยุดการหยุดนะฮะตรงนี้เดี๋ยวผมพาเดินดูตงนูนะโอ้โหเฉอดแฉะมากส่วนที่มีทรายก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ส่วนที่เป็นดินเนี่ยนะฮะจะเฉิดแฉะมากๆเลยเนี่ยเราเดินมุ่งหน้าไปที่สะพานข้ามแม้นารบุรีนะครับ ตรงนี้เห็นว่างานก่อสร้างของเราเนี่ยนะมีน้ำไหลได้ไปหมดเลยนะครับด้านข้างตอนนี้เขาเตรียมตัวที่จะทำเป็นตัวยูเทิร์นนะครับแล้วตัวนี้เป็นตัวที่เขาบดอัดรับตัวดาบแรมบอตัวแรมาขึ้นทางลงนี่นะครับเขาเอาทรา,ายมาลงบ้างนะครับแต่ว่านี่จะฝนตกนะก็มีการหยุดไปเนะื่องจากเขาบดอัดไม่ได้นะครับ มันเสียที่ลำบากมากเลยพอ,อน้ําตกลงมาขังในนี้แล้วเนี่ยทาให้ไปต่อไม่ได้นะครับธรรมดาของงานถนนนะฮะเมื่องานถนนกับงานถนนกับฝนเนี่ยไม่ถูกกันเลยนะครับไม่ถูกกันเลยเพราะว่างานถนนต้องการความแห้งแล้วก็ต้องการน้ําในปริมาณที่เหมาะสมนะครับถ้ามันมากเกินไปแบบนี้เนี่ยออพติมัมมอชเจอร์คอนเทนต์มันจะโอเวอร์เลยนะครับผม มันก็จะบดอัดอะไรไม่ได้เลยนะครับเกินด้านนี้เป็นตัวยูเทนิ่งวอลที่ทำเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ตรงนั้นก็จะเตรียมตัวทำเป็นตัวยูเทิร์นนะครับรอให้ฝนหายสักนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวงานตรงนี้จะสมบูรณ์สวยงามแน่ๆนะครับเพียงแต่อตอนนี้งานก่อสร้างอ่ะมันจะเป็นแบบนี้แหละครับแล้วสะพานของผมอยู่นั้นนะบาลานซ์การเชื่อมติดนะครับเดี๋ยวสมัย เราก็เบรกงานเอาไว้ก่อนนะครับวันนี้มันไม่พร้อมจริงนะครับผมสองวันนี้ต้องทำใจเลยนะครับเดเท้รงนี้ได้มีการลงหินไปแล้วนะครับ ใกล้แล้วล่ะครับผมงานข้างบนผมก็เตรียมตัวจะลื้อนะเ,ออเดี๋ยวฉันมาครับนี่ครับด้านนอกครับชมปรักเลยนะครับผมครับผมต้องเข้าใจกันหน่อยนะครับกลุ่มงานก่อสร้างนะครับในประเทศไทยฝนตกก็ต้อง จำใจนิดนึงนะครับผมทมางานก่อสร้างในกรุงเทพมาตลอดเลยเพิ่งมาทำงานโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์แรกที่อยู่ในจังหวัดน,นะครับกนเรื่องขงานถนนต่างๆผมไม่เคยทำหรอกครับแต่ตอนนี้มาถึงที่ลบบุรีเนี่ยผมก็ได้เห็นเพื่อนๆที่ทำงานข้างๆผมเนี่ยก็มีความลำบากในเรื่องของอองานถนนมากๆเลยคฝนตกแบบนี้นะฮะ อีกอย่างนึงไม่รู้ว่าน้ำจะท่วมขนาดไหนเลยครับปีนี้น้ำเหนือจะมาเยอะๆมากๆกว่าปีที่แล้วมีแต่ผมมาไม่ทันน้ำน้ำเยอะมากนะครับมีระบริดกรท่วมนะครับอิสยาบ้านผมไม่พูดถึงครับท่วมสามเดือนเลยนะครับผมถต้องร้องออกมาถนน340นี่เป็นถนน,นเลยครับไม่รู้ทำไงดี ปยปลายเดินไปดูสะพานบาลานแคนเทอร์ิบิดสักหน่อยนะครับโครงการไฟทางคู่สายเหนือสัญญาที่หนึ่งครับช่วงบังกะพะกัทเทียมครับงานบาลานแคนเทอร์ิบิด บีซีมาไดหนึ่งสะพานข้าวมานาำลบุรีนะครับเริเวณใกล้แยกขุนเขาต้นสิ่งน่าสนใจมากๆนะครับสวยงามนะครับงานของกรมทางหลวงนะครับผมงานประเพสไปเอ่อรับฟุตบานะครับน้าไหลไปเลยนะครับรถก็จดงานรื้อถอนตัวฟอร์เทเลอร์ของของของผมเนี่ยนะก็เข้าใครแล้วก็ ที่พาดูไ่น้ำลบบุรีเดี๋ยวว่าน้ำมันขึ้นเยอะขนาดไหนนะครับเนี่ยอ,อืมมันเยอะมากๆเลยครับตรงนี้เป็นสะพานที่ผมเตรียมตัวจะลื้อฟอนเทอร์ฝั่งหนึ่งนะครับ ผมได้สไลด์ไอตัวบอททอมแปตฟอร์มไปด้านข้างนะครับเพื่อเตรียมตัวที่โรเวอร์ลิงนะครับนี้ยเห็นไหมครับผมมาได้สไลด์ตัวบอททอมแปตฟอร์มออกไปด้านด้านนอกอยู่นะครับ ที่เข้าไปเสมอกับปีกเซกเมนต์เลยนะครับเพื่อที่ให้สามารถโลว์ลิ่งออกมาได้นะครับสังเกญญตมันจะหดไปประมาณ2เมตรครึ่งนะครับนะครับอันบาลานซ์ไปเลยนะครับ <laughs> นี่คือบริเวณแม่น้ำลบบุรีนะครับที่ผมทำงานอยู่เป็นประจำรถ ไม่มีเลยวันนี้หรือมีน้อยนะฮะล้วฝนตกแล้วก็น้ําในแม่น,น้ําก็สูงเออลงออออมาเลยนะครับวันนี้ไม่มีใครมาตกปลาเลยนะครับเนื่องจากน้ําน้ํามันฝนมันตกนะฮะเราก็เลยตักฝนเล่นเล่นนิดนึงนะเดี๋ยวทัน,นนะยญญาดักไข้ไว้ก่อนก็เป็นหวัดนะครับโอเคเอออย่าทำงานนะครับ ว่าฝนมันมาไม่เป็นใจเลยโอเคครับ